นี่คือการทำหมูทอดเบคอนนะครับ ก็คือจะทำหมูทอด ให้ออกมาเหมือนเบคอนเลยนะครับ สิ่งแรกที่เรามีในวันนี้นะครับ เป็นเมนูที่แช่ตู้เย็นไว้นะครับ ก็คือหมูต้มนะครับ ต้มเรียบร้อยแล้วก็หั่นจิ้มน้ำจิ้ม แต่ว่ากินไม่หมดนะครับ ก็เอาเก็บไว้แล้วก็มาหั่นเล็กๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูวิธีการหั่นเล็กๆเลย การหั่นก็คือว่าจะเอาหมูนี่นะฮะมาหั่น หั่นตัดนะครับ หั่นลายตัดจากลายเส้นของเนื้อหมูนะครับ แล้วก็เป็นชิ้นเล็กๆอาจจะเล็กแล้วออกมาเหมือนแครอทที่หั่นนะครับ ก็เล็กประมาณนึงนะฮะ นะฮะ นี่นะครับความเล็กของเขา จากนั้นเราจะเอาไปทอดในน้ำมันนะครับ นี่นะครับหั่นหมดแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นชิ้นเล็กๆ และสิ่งที่ต้องระวังเราก็ต้องตรวจดูให้ดีนะครับ ว่า หั่นหมดหรือยังนะครับ อาจจะมีชิ้นใหญ่ซ่อนอยู่ข้างล่างหรือเปล่านะครับ ต้องระวังนิดนึงนะฮะ หลังจากที่เช็คแล้วนะครับ โดยการเอ่อ เขี่ยดูนะครับ ก็ไม่มีนะฮะ โอเค ผ่านนะครับ หลังจากนี้เราจะไปทำอะไรกันต่อ เรามาดูกันเลย เป็นกระเทียมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาเปลือกออกหมดนะครับ กระเทียมแบบเล็กนะครับ และโขลกเลยนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ หลังจากโขลกเสร็จแล้วนะครับ ละเอียดประมาณนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการตั้งน้ำมันนะครับ ใช้น้ำมันประมาณนึงนะครับ แต่ไม่ไม่ใช่ท่วมนะฮะ ประมาณนึง หลังจากนั้นนะครับ ลองเทสหมูลงไปสักหยิบหนึ่งเล็กๆนะฮะ ว่ากระทะร้อนหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่ร้อนก็ต้องรอสักพักนะครับ ต้องรอให้กระทะร้อนหน่อยเนาะสำหรับการทอดแบบนี้นะครับ โอเค ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับ หลังจากเทสก่อนหน้านี้ แล้วก็เราเริ่มโรยหมูลงไปนะครับ นี่ หมูนี่จะเป็นหมูเนื้อแดงล้วนนะครับ อาจจะมีน้ำมันปนบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ผัดผัดไปให้ทั่วนะครับ ลักษณะการทำของเรานะครับ จะคล้ายๆการทอดนะครับ เอ่อทอดไปเรื่อยๆนะฮะ แต่กระเทียมยังไม่ใส่ตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวกะเดี๋ยวจะเกิดการไหม้เกิดขึ้นนะฮะ ก็คนไปนะครับ ให้สุกทั่วกัน ตอนนี้นะครับหลังจากทอดไประยะหนึ่งนะครับ จะเริ่มหดตัวแล้วครับ แต่ก็ยังไม่กรอบนะครับ ก็จะเป็นการเจียวน้ำมันออกนะครับ หมูต้มเมื่อกี้ที่เราเห็นนะฮะ ตอนนี้นะครับก็จะ ได้ที่แล้วนะฮะ ก็คือเริ่มกรอบเริ่มอะไรแล้ว เราก็จะใส่กระเทียมลงไปนะครับ กระเทียมที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะครับ นี่คือพร้อมที่จะเตรียมขึ้นแล้วนะ เอากระเทียมไปผัดพอที่จะ มีรสชาติกรอบด้วยเช่นกันนะครับ ลักษณะเจียวผัดเลยนะฮะ จะเรียกอะไรดีเรียกเจียวหรือผัด <laughs> เรียกเจียวแล้วกันนะ เจียวเจียวกระเทียมไปพร้อมกับตัวหมูนี่นะ เมนูนี้ไม่ใช่เมนูประหยัดนะครับ เพราะว่าหมูมันหดลงไปแล้วมันเหลือนิดเดียวเองจากก้อนใหญ่ๆเมื่อกี้ ก็คือจะเป็นเมนูโรยหน้าให้นะครับ เป็นเมนูสำหรับเด็กง่ายๆเลยนะครับ เมนูนี้ ถ้าเด็กคนไหนไม่ชอบกระเทียมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าคนไหนชอบแล้วมันจะหอมมากเลยตอนนี้ อยากจะบอกว่ากลิ่นโชยมากๆนะครับ หลังจากนี้นะครับก็คืออ่าเสร็จเรียบร้อยก็ปิดไฟนะครับ ปิดแก๊ส แล้วก็ เอ่อถ้าเกิดท่านไหนมีที่พักน้ำอ่าพักแบบตะแกรง กรองน้ำมันนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ หรือวางบนทิชชู่อะไรก็ได้ แต่ว่าทางเราสะดวกแบบนี้นะครับ ก็เลยจะ เขี่ยขึ้นไปกองไว้ข้างบนนะครับ โกยๆขึ้นไปไว้ตรงนั้นเลย ให้น้ำมันไหลลงมาเสด็จน้ำมันข้างล่างนั่นเอง กรอบจริงๆนะเมนูนี้ โอเคนะฮะ นี่คือ เสียงความกรอบของเขานะครับ กรอบมากๆนะครับ เนื่องจากกล้องต้องซูมเข้านะครับอ่าเพราะว่าตัวหมูจะร้อนนิดหน่อย ก็เลยอาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้ ก็เสร็จแล้วนะครับอ่าเรามาดูกันเลยว่าตักไปกินแล้วจะอร่อยขนาดไหนนะฮะ นี่คือหน้าตาที่สำเร็จแล้วนะครับ ก็สำหรับใช้โรยนะครับ อันนี้ใช้โรยกับข้าวมันไก่ให้เด็กๆได้ทานนะครับ สังเกตว่าอาจจะเป็นเมนูที่ทำให้เด็ก อยากกินอาหารมากขึ้นทันทีนะครับ ก็สำหรับท่านไหนมีเมนูอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ